สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ อยู่กับผมครับครูหมูจากคอกแดนดอกบัวครับ วันนี้ <laughs> นำความน่ารักนะครับของน้องส้มโอครับ ลูกโทนครับลูกสาวโทน ลูกสาวโทนนะครับของแม่ขนมกับพ่ออันนี้แม่ขนมครับ กับพ่อแดงนครอุบลนะครับ สองตายาย สองตัวหันหลังให้กันเลยพ่อกับแม่เลี้ยงลูกด้วยกัน ได้มาตัวเดียวครับลูกสาวนะครับตัวนี้ชื่อว่า ส้มโอครับน้องส้มโอลูกสาวโทน ลูกสาวโทนครับ ได้มาตัวเดียว มีอยู่ทั้งหมด10 เต้าเลือกกินตามใจชอบ เนี่ยอย่าเพิ่งไปลูก ให้ลูกกินนมก่อน ลูกกินนมก่อน ได้มาตัวเดียวอายุได้10 วันครับได้10 วันครับ ยังไม่ลืมตา ว่าจะตั้งชื่อหนึ่งธิดา นะครับ พอได้มาตัวเดียว เจ้าของบอกว่าเอาส้มโอดีกว่า ตอนนี้ก็ กินนมแม่อย่างเดียวครับ เหลือเฟือครับ บรรยากาศเช้าๆครับ บรรยากาศยามเช้า วันนี้ แดดร้อนแน่นอนครับ ฝนไม่ตกมา 2-3 วันแล้ว อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติต้านโควิดครับไม่ได้ไปไหนครับ ออกจากบ้านก็ไม่ได้ กินแต่ต้มไข่ครับทุกวัน <laughs> แมงวีเยอะจังเลย ยังเป็นขนน้ำนมอยู่นะครับขนจะเป็นปุยๆยังไม่ลืมตา <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เล่นกับพ่อดูสิ เอา เล่นกับพ่อดูสิ เอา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  ขนม ยังเดินไม่ได้นะครับแค่คานต้วมเตี้ยม มองไม่เห็น เงียบไปแล้ว สมโอ เช้าๆครับนำความน่ารักของน้องสมโอมาฝากครับ เด็กๆไทยหลังอานนะครับ จากคอกแดนดอกบัวครับ ลูกสาวโทนครับ โอเคนะครับ ท่านที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดไลค์นะครับกดติดตาม นะครับที่คอกแดนดอกบัวได้ครับขอบคุณนะครับสำหรับการ ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ